สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะ ก็การแข่งขันนะคะ ในตลาดซีรีส์นี่กำลังรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงซัมเมอร์นี้นะคะ ก็จะเริ่มประเดิมกันด้วยหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรนะคะ ซีซั่นที่สองค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นั้นนะคะ เจ้าภาพก็คือ Tencent Video นะคะ แล้วก็ลงในหลายๆแพลตฟอร์มอีกด้วยนั่นก็คือมี ซี ซี ที วี ด้วยนะคะสำหรับเรื่องนี้คือคนรอชมกันเยอะแล้วก็รอกันมา ห้า ปีแล้ว แต่สำหรับนะคะเพื่อนๆในประเทศไทยอาจจะรู้สึกมึนงงเล็กน้อยเพราะปกติแล้วทุกๆเรื่องของทางแพลตฟอร์ม Tencent Video เนี่ยจะออกจากประเทศจีนนะคะในในนามของ วี ที วี ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น วี ที วี ไต้หวัน วี ที วี โน่นนี่นั่นนะคะ เต็มไปหมด วี ที วี Thailand เองก็มีแต่ว่าสำหรับซีซั่นที่สองนั้นนะคะ เงียบมากค่ะ ไม่มีการโปรโมทบน วี ที วี Thailand นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าอาจจะไม่ได้ on air ที่ วี ที วี Thailand นะคะสำหรับซีซั่นที่สองค่ะ หลายๆท่านคงจะมึนงงไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็ติดตามแล้วกันสำหรับภาคไทยซับไทยนะคะ ที่มาแน่ๆก็คือ Monomax แต่ว่าสำหรับวันที่แล้วก็ยังไม่ได้รับการยืนยันว่าจะ on air ได้วันแรกวันไหน แต่แต่ที่แน่ๆชัวร์ๆเลยนะคะ ก็คือหวานก็ไปสอบถามนะคะมาแล้วทาง Monomax ก็ไม่ได้ on นะคะ วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้นะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องเอ่อรอกันไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าหาที่ดูที่เป็นแบบภาคไทยซับไทยไม่ได้ แต่ถ้ามีอะไรเดี๋ยวหวานจะรีบมาอัปเดตเลยนะคะ จะรีบมาบอกเพื่อนๆค่ะ ทีนี้นะคะก็มีข่าวจากทางชินฮั่น New Film and Television นะคะ ก็นักข่าวของเขาได้รายงานแล้วนะคะว่าจะมีนะคะซีรีส์แบบคุณภาพสูง สาม เรื่องเลยค่ะ ออกมาชนกันในช่วงพฤษภาคมนะคะ ที่แน่ๆเรื่องแรกไปแล้วนะคะ นั่นก็คือเนี่ยหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรนะคะ ซีซั่นที่สอง ได้รับการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่า on air แน่ๆนะคะ วันที่ สิบหก พฤษภาคมในช่วงเวลา prime time เลยนะคะ <laughs> เรียกได้ว่านะคะ ซี ซี ที วี แปด นี่ก็มีความกระตือรือร้นสุดๆเช่นเดียวกันค่ะ ซี ซี ที วี แปด เป็นสถานีโทรทัศน์แห่งชาติของประเทศจีนนะคะ ผู้ที่เป็นเจ้าของคือพรรคคอมมิวนิสต์ของจีนนั่นเอง เอาเรื่องนี้มาลงด้วยนะคะ ปกติแล้วเนี่ยช่องนี้จะลงซีรีส์ที่มีเนื้อหาสาระในเรื่องของการ อุ้มชูนะคะ <laughs> อุ้มชูระบบค่ะ แต่ว่าเรื่องหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรเป็นอะไรที่พิเศษนะคะ เพื่อนๆเป็นอะไรที่เหมือนเป็นซีรีส์ซีรีส์ที่มีคนแบบรอดูเยอะซีรีส์แห่งชาตินั่นเองค่ะสำหรับยอดจองของเรื่องนี้นะ โอ้ยเจ้าของแพลตฟอร์มก็รวยเละเทะไปแล้ว สิบห้า ล้านไปแล้วนะคะ ยอดจอง เพราะฉะนั้นถ้าจ่ายกันคนละเก้าหยวน แล้วมันมีแบ่งอย่างนี้อีกนะ แพลตฟอร์ม Tencent แบ่งนะคะ เป็น วี ไอ พี แล้วยังมี S ด้วยค่ะ S น่าจะเป็น Super วี ไอ พี นะคะ เอส วี ไอ พี เพราะฉะนั้นราคาจะมีความต่างกันนะ เพื่อนๆก็คูณ สิบห้า ล้านเข้าไปนะคะ โอ้ยรวยเละเทะเลยค่ะ ยินดีกับเขาด้วยนะคะ เรื่องนี้นะคะอ่ะนำแสดงโดยคุณจางลั่วหยุนของพวกเรา แล้วก็คุณหลี่ซิน คุณเฉินเต้าหมิง แล้วก็คนอื่นๆนะคะ ที่เป็นนักแสดงเรียกได้ว่ารายชื่อหรูหรามากค่ะ แล้วก็มามาจากนะคะชุดเดิมจากซีรีส์ชุดที่หนึ่งนั่นเองนะคะ จากซีซั่นที่หนึ่งก็แน่นอนว่าฮอตระเบิดระเบ้อเลยนะคะ มาที่ไอฉีอี้บ้างค่ะ ไอฉีอี้นะคะ คาดว่าจะ on air เรื่องที่คุณหยางมี่แล้วก็คุณกงจินนะคะ พระจันทร์สีชาติเนาะ จากเรื่องสื่อรักปีศาจจิ้งจอกนะคะ ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะคะ ห่างจากนั้นไปประมาณ เก้า วันค่ะ หลังจากที่ Joy of Life ซีซั่นที่สอง on air เราจะได้ดูนะคะ เรื่องเอ่อสื่อรักปีศาจจิ้งจอกภาคแรกนะคะ ซีซั่นที่หนึ่ง ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมค่ะ เรื่องนี้นะคะ แน่นอนว่าอยู่ที่ไอฉีอี้นะคะ รอชมกันได้ยอดจองนะคะ สี่ล้านค่ะเพื่อนๆ เรียกได้ว่าได้รับความนิยมก่อนออกอากาศนะคะ สี่ล้านก็ถือว่า อืม ยังไงดีปานกลางเนาะ ไม่มากไม่น้อยเกินไปนะคะ สำหรับเรื่องนี้หลายๆท่านก็ ก็มีความคาดหวังนะคะ คิดถึงคุณกงจิน คิดถึงคุณหยางมี่ แต่ว่า เอ่อ ปีนี้ก็ต้องคอยจับตาดูนะคะ ว่าผลงานของคุณหยางมี่นั้นจะ จะปังไหม แต่หวานว่าเรื่องเนี้ย เรื่องที่เป็นจีนคอสตูมโบราณน่าจะปังกว่าเรื่องที่เป็นสายลับ เอ่อ กวนเฉียในเรื่องฮาบิน หนึ่งเก้าสี่สี่ นะคะ เป็นกำลังใจให้คุณหยางมี่นะคะ แล้วเป็นการนำเอา เอ่อ ซีรีส์ที่มันเป็นคนละแนวกันมานะ สำหรับเรื่องสื่อลักปีศาจจิ้งจอกนี่ก็จะเป็นแนวเซียนเซียแนวเทพนิยายนะคะ ส่วนหันท้าชะตาฟ้าเป็นแนว เอ่อ เขาเรียกว่าเชือดเฉือนแนว แนว เอ่อ อิงประวัติศาสตร์ โรแมนติก อิงประวัติศาสตร์ แล้วก็วิชายุทธกลยุทธ์นะคะ ก็มากันตึมๆหลายรสชาติเลยนะคะ มาปะทะกับเซียนเซียจากไอฉีอีค่ะ ก็ต้องรอดู เรื่องนี้ก็ขนนะคะ ดาราหน้าตาดีๆมาไม่ว่าจะเป็นคุณกวดเซียวทง คุณเฉินตูหลิง คุณจูฉีตันนะคะ คุณเฉินเหยา แล้วก็คุณจางหลิงเหค่ะ มาทั้งพระเอกนางเอกในเรื่องอื่นๆนะคะ แต่ว่าเรื่องนี้มาเป็นดาราสมทบนะ เพราะว่าพระเอกกับนางเอกคือคุณกงจิน แล้วก็คุณหยางมี่ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งน่าสนใจมากๆเลยนะคะมาที่ทางอะไรเนี่ย ทางค่ายอื่นกันบ้างนะคะ The Double ค่ะ ถูกส่งเข้ามาชนนะคะ The Double ใครเล่นเอ่ยนะคะ ก็คือคุณอูจิงเยียนนั่นเองคิดถึงเธอแล้วนะคะ มาในเรื่องนี้ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าพวกเราน่าจะได้ดูเรื่อง Kill Me Love Me ที่แสดงคู่กับคุณหลิวเฉียอี้ในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ เพราะว่าผลงานของคุณอูจินเหยียนเอาเรื่องนี้ออกมาค่ะ คือ The Double นะคะ คู่กับคุณหวังชิงเย่ ซึ่งก็เป็นนักแสดงที่อยู่ในในหลังคาเดียวกันนะคะ ในเอเจนซี่เดียวกันนั่นเองนะคะ ก็เอามาชนกับอีกสองเรื่องด้านบนนั่นเองค่ะ เรื่องนี้ก็จะมีรสชาติที่แบบมีการแก้แค้น มีความรัก มีการวางอุบาย มีเรื่องของราชสำนัก มีองค์ประกอบของสงครามเล็กน้อยนะคะ เรื่องนี้มีเสน่ห์มากๆเลยนวนิยายต้นฉบับมีประมาณ เจ็ด เล่มจบนะคะ แอดวานก็กำลังเล่าอยู่ที่ช่องขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูก้านะคะ นิยายมีความสนุกมากๆเช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้ต้องรีบเร่งละ ต้องรีบ <laughs> ต้องรีบเล่านะคะ จะได้แบบจบให้ทันกับ ซีรีส์มา หรือไม่ก็ตอนซีรีส์กำลังแสดงอยู่แล้วเนี้ยมันควรจะจบไปพร้อมๆกับซีรีส์นะคะ ก็แน่นอนว่าต้องมีการดัดแปลงดัดเปลี่ยนนะคะ มาเป็นบทละครก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ต้องให้มันกระชับมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะ นอกจากคุณอูจินเยียนแล้วก็คุณหวังชิงเย่แล้วก็ยังมีนะคะ ดาราทักษะดีๆอีกหลายคนไม่ว่าจะเป็นคุณจางอี้ฉี คุณหลิวเฉียหนิง คุณหยางเฉาย่วนก็มาด้วย คุณเฉินเสี่ยวเอินนะคะ แล้วก็คุณคงชูเอ๋อก็มาด้วยสำหรับเรื่องนี้ค่ะก็หวังว่านะคะ เรื่องนี้จะมีความแข็งแกร่งของพล็อตละครเนาะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เรื่องนี้ก็อยู่ในการดูแลการผลิตนะคะ ของทีมของคุณอีเจิ้งค่ะ <laughs> ผู้จัดอีเจิ้งนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเขาเป็นผู้ที่มีความดัดแปลงดัดแปลงบทละครได้เก่งเหมือนกันเนาะ แล้วก็ที่สำคัญคุณอี้เจิ้งนั้นชอบให้จบแบบ happy ending ที่สุดนะคะ เราก็มารอดูกันละกัน ซึ่งสำหรับนวนิยายต้นฉบับเรื่องนี้ก็จบดี happy ending เช่นเดียวกันนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วก็เอาละค่ะ ก็จะมี สาม เรื่องที่จะมา on air ในช่วงแบบนี้นะคะ ช่วงพฤษภาเช่นเดียวกัน แต่ว่านะคะ แต่ว่าสำหรับเรื่องสุดท้ายเนี่ย เรื่อง The Double ยังไม่ได้เคาะวันที่แน่ชัดนะคะ ว่าจะเป็นวันไหนของเดือนพฤษภาคมค่ะ เอาเป็นว่านะคะ โอ้โห เลือกดูกันได้ตามใจชอบเลยนะคะ แต่สำหรับพวกเราหวั่นว่าพวกเรามีคิว <laughs> มีคิวเร่งด่วนอยู่แล้วเนาะ ต้องดูหันท้าก่อนใช่ไหมคะ แล้วค่อยไปกดดูเรื่องอื่นๆ แต่ว่าหันท้ามาก่อนอีกสองเรื่องนะคะ ก็คือหันท้ามา on air วันที่ สิบหก นี้แล้วค่ะ ก็อีกไม่กี่วันนี้แล้วนะคะ เอาละค่ะ ดีใจจังเลย on air มาเถอะ เดี๋ยวจัดคิวเองนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ หวานลาไปก่อนนะ รักษาสุขภาพกันดีๆค่ะ สวัสดีค่ะ